เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับก็จะเป็นเที่ยวสุดท้ายท้ายสุดรอบภาคเช้าเป็นที่ที่ยี่สิบสี่ ครับเรือคู่นี้เป็นเรือในสายดีครับ เยาวชนนมกล่องนี่ ยังสะกดว่าคำว่าแพ้ยังไม่เป็น ส่วนเพชรวารินนั้น เรารู้ดีและตระหนักใจดีว่าเป็นเรือของเจ้าภาพ สู้ทุกเที่ยว เคี่ยวทุกใบ ใส่ทุกสายน้ำ แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาครับเราขอชื่นชมและยินดีด้วยพี่น้องจากบ้านม่วงมูล เพชรวาริน เพราะว่าตัวเรือนั้น เป็นนายช่างสงวนศูนย์นพานายช่างเทวดาจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับเป็นคนตกแต่งทำเรือ ส่วนนมกล่องนั้น ไม่บอกก็รู้ พี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ครับตัวเรือครับ เป็นเรือของอาจารย์แจ็คเกอร์พลังช้าง เป็นตัวเรือของท้าวศรีสุนทรหนุ่มบางช้าง
ออ
ที่ได้ครองแชมป์มาแล้ว
ก มาแล้วจ้า
ที่สนามกำมะลาไสยก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับในนามของเยาวชนนมกล่องและเพชรวาริน เอาละครับใส่มาก็ใส่มาเชิบเชิบแล้วครับก็รู้กันอยู่แล้วเพราะว่าเยาวชนนมกล่องนั้นไม่เคยแพ้ส่วนเพชรวารินในนามของเจ้าภาพก็แสดงสปิริตต้องทำการแข่งขันให้ครบแมตช์ในการแข่งขันเอาละครับพี่น้องดูครับเที่ยวนี้เยาวชนนมกล่องพี่น้องจากอุบล โค้ชอู๊ดท่าบอแล้วก็โค้ชแบงค์ทีมงานของขมเหลาอีสานหรือว่า พี่น้องจากจังหวัดอุบลของเรานี่เองส่วนเพชรวารีนั้นพี่น้องจากม่วงมูล เล่นมาง่ายๆแล้วครับเที่ยวนี้เล่นมาง่ายๆแบบสบายๆเล่นกันมาเชิบ เชิบเลยอาจารย์ปุ้ย
เอาละครับพี่น้องเอ๋ยดูครับเรือเที่ยวนี้เพชรวารินครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานใส่กันมากับเยาวชนนมกล่องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับท่านผู้ชมดูดีๆครับคู่นี้ว่าใครจะหลอยก่อนกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งคักๆเบิ้งแน่ๆพี่น้องผมว่าต้องมีคนหลอยกันแน่นอนบัดสุดท้ายเอาละเว้ยเอาละวะเริ่มขยับพายหงายมือใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็เรียกได้ว่าอุ้ยไม่ไม่ดังแล้วครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมก็ยังออมแรงออมมือกันอยู่แม่เพื่อไม่ให้น่าเกลียดครับตอนนี้ว่ายังไงเอาแล้วหนมกล่องหนมกล่องเริ่มดูดแล้วเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วหนมกล่องเอาแล้วก็บอกแล้วไงบอกแล้วไงเส้นสุดท้ายใส่ให้ดูหน่อยสุดท้ายก็ รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับเรือรอบสุดท้ายในรอบแรกที่ยี่สิบสี่ เยาวชนนมกล่องร่องน้ำแดงแล้วก็เพชรวารินครับร่องน้ำสีน้ำเงินก็ผลก็เป็นไปตามคาดแล้วครับเป็นเยาวชนนมกล่อง ร่องน้ำสีแดงนะครับเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้